หาไหน
อ่ะ
ไปตรงไหนดี
อืม
มันไหล
มันย้อยมันย้อย โอ้หือ สวยงามมาก
บาสีดำ
แล้วก็สีดำใช่ไหม โอเค ผลงานนี้ชื่ออะไรเอ่ยเนี่ย สวยงามขนาดเนี้ย ผลงานนี้ชื่ออะไรคะ
มือเดนโฟ
อะไรนะ
มือแบบมือเลเตอร์โฟ
มือเรตต้นโฟ มือเรตต้นโฟ
โฟ ไฟ
ไหนครูสตีฟสอนไหนร้องเพลงให้คุณครูฟังมั่งสิ
เลตันฟรีเลตันโฟและทำกินโชเลตันไฟเลตันสีเลตันพัมกิน แม่ แม่เสร็จน้ำมันหิว
One little one little two little three
ทู เลตันชู เลตันพัม ยา ยู เลตัน
อ่ะร้องเพลงค่ะ ให้คุณน้ำฟังมั่ง
เลตันฟรีเลตัน โฟเลตันพัมกินไม่อยากเทใส่นี่
ได้ครับ
ใส่สีผสมสี
Sing อะไร Sing little อะไร
สี
ดังๆ Sing อะไร
เลตันโฟ
Sing little Halloween อ่ะร้องใหม่ร้องใหม่
ซิงเลตันฮาโล แม่ไหนผู้กัน
กันน้องเอาไปมั้ง
โอ้ยขอผู้กัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวแม่มีเก็บอันนี้ให้คุณน้ำก่อน